วันนี้ผมจะมาพูดถึงอีก สอง กลยุทธ์ในการทำกำไร นั่นก็คือ หนึ่ง กลยุทธ์ที่ชื่อว่า Martingale ที่พอเพื่อนๆฟังแล้วอาจจะอุทานออกมาว่าเฮ้ยมันเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่า Grid Trading ในสภาวะตลาดแบบนี้อีกด้วยซ้ำ แล้วก็ สอง กลยุทธ์อย่าง Spot Future Arbitrage ที่ไม่สนสภาวะตลาด ไม่ว่าจะเป็นตลาดขาขึ้นขาลงหรือ Sideway เนี่ยทำกำไรได้ทุกสภาวะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วงั้นไปดูกันเลยครับ ไปครับ อ่ะผมจะขอเริ่มที่กลยุทธ์ Martingale กันก่อนเลย Martingale เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่เขาใช้กันอยู่แล้วในวงการการพนัน โดยคนที่ใช้กลยุทธ์ Martingale เนี่ยเขาจะเบิ้ลเงินในการลงทุกๆรอบที่เขาเสีย เพื่อที่จะเอาทุนคืนกลับมาให้ได้ไวที่สุด โดยมี mindset หรือว่ามีแนวคิดที่ว่าเฮ้ยการเล่นพนันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแพ้ไปได้ตลอดหรอก ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเล่นทายหัวก้อยใช่ไหมแล้วคุณพนันว่ามันจะออกหัวทั้งหมดสี่รอบ แต่ปรากฏว่าสามรอบแรกเนี่ยมันออกมาเป็นก้อยทั้งหมดเลย แล้วรอบที่สี่มันถึงจะออกมาเป็นหัว โดยถ้าคุณใช้กลยุทธ์ Martingale เนี่ยสมมุติว่ารอบแรกคุณลงเงินไปทั้งหมดหนึ่งบาท รอบที่สองคุณจะลงเงินไปสองบาท รอบที่สามคุณจะลงเงินไปสี่บาท แล้วก็รอบที่สี่คุณจะลงเงินไปแปดบาท แปลว่าจำนวนเงินที่คุณเสียไปทั้งหมดในสามรอบแรกก็คือหนึ่งบาทสองบาท แล้วก็สี่บาท รวมกันเป็นเจ็ดบาท อันนี้คือเงินที่เสียไป แต่ว่ารอบสุดท้ายเนี่ยคุณลงเงินไปทั้งหมดแปดบาทใช่ไหมเพราะนั้นคุณได้กำไรจากรอบสุดท้ายมาทั้งหมดแปดบาท แปลว่าพอหักลบกันแล้วเนี่ยคุณจะยังได้กำไรหนึ่งบาท จะเห็นว่าไม่ว่าคุณจะแพ้มาเยอะแค่ไหนใช่ไหมถ้าสุดท้ายคุณกลับมาชนะได้เนี่ยคุณก็ยังจะกำไรอยู่ครับ พอกลยุทธ์ Martingale เริ่มเป็นที่รู้จักเนี่ยเทรดเดอร์ในตลาด Forex หรือไอตลาดที่เขาเทรดค่าเงินกัน เทรดเดอร์ในตลาดหุ้นแล้วก็ในตลาดคริปโตก็หยิบกลยุทธ์นี้มาใช้งานบ้างโดยวิธีการทำงานของมันก็คือเราจะเบิ้ลเงินไปทุกๆรอบที่ราคาเนี่ยลงมาถึงจุดที่เรากำหนดไว้ ก็คือยิ่งราคาลงมาเท่าไหร่เนี่ยแต่ละไม้ที่เราช้อนซื้อเนี่ยจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทำให้ต้นทุนเฉลี่ยที่เราซื้อสินทรัพย์ไปเนี่ยมันต่ำลงเรื่อยๆทำให้มันไม่จำเป็นที่ราคาของสินทรัพย์เนี่ยจะต้องกลับมาถึงจุดเดิมที่เราเริ่มซื้อ ขอแค่ราคามันขึ้นมานิดเดียวเนี่ยเราก็กำไรแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันตอนที่เรามาเซตค่าให้กับบอทแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยผมคิดว่าประโยคนึงที่มันจะอธิบายกลยุทธ์ Martingale ได้ดีที่สุดคือประโยคที่ว่า laddering buy sell at once ก็คือเวลาที่เราซื้อเราจะซื้อเป็นไม้ แต่ว่าเวลาที่เราขายเนี่ยเราขายแค่ครั้งเดียว แล้วก็หลายๆคนที่อาจจะดูคลิปผมมาคลิปที่แล้วที่ผมพูดถึง Grid Trading ใช่ไหมคงจะสงสัยกันว่าเฮ้ยแล้วงี้แล้วเราจะเลือกใช้ Grid Trading หรือว่า Martingale ดีล่ะ เพราะมันก็ดูคล้ายๆกันอยู่ คือต้องบอกว่า สอง กลยุทธ์นี้มันเหมาะกับตลาด sideway แบบนี้เหมือนกัน แต่ Grid Trading เนี่ยจะทำกำไรได้ดีกว่า ถ้ามันเป็น sideway แบบที่มันเป็น sideway up หรือตลาดอาจจะมีเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนแบบเนี้ย Grid Trading จะดีกว่า แต่ว่าถ้าเหรียญราคามันผันผวนเยอะๆ ราคาเหรียญมันลงไปเยอะๆ หรือว่ามันเป็น sideway down แล้วราคามันกลับขึ้นมาได้เนี่ย แบบเนี้ย Martingale จะทำกำไรได้ดีกว่า เพราะว่าต้นทุนที่เราซื้อไปถ้าราคามันตกไปเยอะมันจะต่ำกว่า Grid Trading ครับมาดูถึงความเสี่ยงของกลยุทธ์นี้กันบ้างดีกว่า คือในโลกอุดมคติเนี่ย ถ้าเรามีเงินไม่จำกัดใช่ไหม แล้วสินทรัพย์นั้นมันเป็นสินทรัพย์ที่ดีเนี่ย ในระยะเวลาที่ยาวพอ พอร์ตเราจะสามารถ recover กลับมาได้ไวมาก เพราะว่ายิ่งราคาตกไปเรายิ่งซื้อไม้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ต้นทุนของเราก็ต่ำลงเรื่อยๆ แต่ความเป็นจริงเนี่ยทรัพยากรของเรามีค่อนข้างจำกัดใช่ไหม ถ้าเกิดว่าราคามันลงไปเรื่อยๆ จนเราไม่มีเงินที่จะมาช้อนซื้อแล้วเนี่ย ก็ทำให้พอร์ตของเราอาจจะ recover กลับมาได้ช้าลงนั่นเอง แล้วก็อีกความเสี่ยงหนึ่งเหมือนกับการลงทุนทั่วๆไป คือถ้าเราเลือกสินทรัพย์ที่ไม่ดี เลือกสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงที่มันจะหายออกไปจากตลาดหรือราคามันลงไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปซื้อถัวเฉลี่ยใช่ไหม เพราะถึงถัวไปยังไงเงินของเราก็จะเหลือศูนย์อยู่ดี ดังนั้นการเลือกสินทรัพย์ให้ถูกต้องเนี่ยมันเลยสำคัญมากๆครับ อย่างถ้าเราไปใช้กลยุทธ์นี้กับเหรียญอย่าง เอส แอล พี อย่างเงี้ยที่ราคามันตกไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าราคามันจะกลับมาได้เลย แบบนี้ก็จะทำให้เราขาดทุนได้นั่นเองครับอ่ะหลายๆคนคงพอจะเข้าใจคอนเซปต์ของ Martingale กันแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาลองเปิดบอท Martingale กันเลยดีกว่าครับ โอเคสำหรับการเปิดบอท Martingale ให้มาตรงนี้เลย มาที่แท็บ Trade อ่า นี่นะครับที่เปิด Grid Trading รอบที่แล้วไป ก็ให้เพื่อนๆเห็นแหละว่ามันมีความเสี่ยง เอาจริงๆคือลืมปิด ผมแนะนำเลยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้ทดลองด้วยเงินน้อยๆก่อน การที่จะทดลองด้วยเงินน้อยๆเนี่ยใช้ Bitcoin บางทีมันไม่ได้ เพราะนั้นผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้เหรียญที่ชื่อว่า เอ็ม บี ที ซี เหรียญที่มันเป็นหน่วยย่อยของ Bitcoin นั่นแหละ ซึ่งราคามันก็จะวิ่งตาม Bitcoin ครับ แล้วกด Create Bot ได้เลย แล้วก็เลือกบอทอันที่เป็น ดี ซี เอ bot ได้เลย แล้วก็ให้เลือก Standard Mode ไปก่อนนะครับ อ่ะ มาดูการเซตค่ากันดีกว่า ช่องแรกเนี่ย Price Scale Price Scale มันแปลว่าเมื่อราคาลงมากี่เปอร์เซ็นต์เราถึงจะเข้าซื้อ คือยกตัวอย่างเช่นถ้าเราตั้งไว้ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แล้วราคาสินทรัพย์เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท เราก็จะเข้าซื้อตอนที่ราคามันลงมาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด บาท เก้าสิบสี่จุดศูนย์เก้า บาท เก้าสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด บาท ก็คือเข้าซื้อทุกๆ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ลดลงของราคานั่นเอง แล้วก็ช่องที่สองช่อง take profit คือจุดที่กำหนดไว้ว่าเมื่อเราได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราจะขายเหรียญที่เราถืออยู่ออกไปทั้งหมด แล้วก็เริ่มทำ Martingale รอบใหม่ อย่างเช่นเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เราซื้อไปสามไม้ แต่แต่ละไม้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไม้ที่สามจะเป็นไม้ที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหม เพราะนั้นไม้แรก เก้าสิบเจ็ด บาทเนี่ยเราจะซื้อไปหนึ่งเหรียญ ไม้ที่สองที่ราคา เก้าสิบสี่จุดศูนย์เก้า บาท เราจะซื้อไปสองเหรียญใช่ไหม แล้วก็ไม้ที่ สาม ที่ราคา เก้าสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด เนี่ยเราจะซื้อไป สี่ เหรียญทำให้ต้นทุนเฉลี่ยของเราเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดแปดเก้า บาท ซึ่งถ้าเราตั้งจุด take profit ไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันแปลว่าถ้าราคามันขึ้นมาที่ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เนี่ย ซึ่งก็คือกำไร สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม บอทจะขายเหรียญทั้งหมดเนี่ยทิ้งทันที แล้วก็มาเริ่มทำ Martingale รอบใหม่ ซึ่งทาง Pionex เนี่ยเขาก็มีข้อมูลในการทำ backtest มาไว้ด้วย ปรากฏว่าการเซตค่าที่จะทำกำไรให้เราได้มากที่สุด คือการตั้ง price scale ไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตั้งจุด take profit ไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน แต่จะเห็นได้ว่า drawdown หรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่ position ของเราเนี่ยขาดทุนก่อนที่จะ recover กลับมา มันก็มากเช่นกัน ซึ่งถ้าเกิดเงินที่คุณลงไปมันไม่ใช่เงินเย็น แล้วคุณปล่อยเอาไว้ไม่ได้เนี่ย มันก็มีความเสี่ยงที่เวลาที่คุณต้องการใช้เงินนั้น คุณจำเป็นจะต้อง cut loss ออกมาแล้วก็ขาดทุนนั่นเองเพราะนั้นผมแนะนำให้ทุกคนใช้เงินเย็น แล้วก็ทดลองเริ่มต้นใช้ Pionex ด้วยเงินจำนวนน้อยๆก่อนนะครับอ่ะแล้วเราก็ยังสามารถตั้งค่าที่มัน Advanced กว่านั้นได้อีกด้วย อย่างเช่นการเพิ่มจำนวนไม้ที่ต้องการถัว หรือว่าการตั้งจุด stop loss หรือว่าจะตีโซนที่จะเปิดบอทไว้ก็ได้เช่นกันครับ แต่ผมก็แนะนำว่าให้ตั้งเป็นแบบ default ไปก่อนนั่นแหละแล้วก็เช่นเคยทาง Pionex เขาก็มี เอ ไอ ที่จะมาช่วยคำนวณว่าเราควรจะตั้งค่าแต่ละ parameter เนี่ยเท่าไหร่บ้าง เพื่อที่เราจะสามารถ optimize หรือว่าทำให้เราได้ผลกำไรมากที่สุดในขณะที่ความเสี่ยงเนี่ยต่ำที่สุดได้ ก็แนะนำว่าถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยก็ให้ใส่ค่าที่ เอ ไอ แนะนำไปก่อนก็ได้ครับ เพื่อทดลองเปิดบอทไปก่อน แล้วพอเราเริ่มเข้าใจกลไกการทำงานของมันมากขึ้น เราค่อยมาเซตค่าเองแบบนี้ก็ได้ครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดบอทให้ดูกันเลยนะครับ ก็ confirm ได้เลย ซึ่งเราก็สามารถกดเข้ามาดู detail ของ position ของเราได้ว่าบอทมันตั้งซื้อแล้วก็ตั้งขายที่จุดไหนบ้าง เหมือนที่เราตั้งค่าไว้ไหม โอเค อย่าง arbitrage profit ก็คือกำไรที่เราได้มาแล้วจากการซื้อซื้อขายขายของบอท unrealized profit คือกำไรหรือว่าขาดทุนจาก position ที่เราถืออยู่ที่บอทยังไม่ได้ขายออกไป อ่า แล้วเขาก็จะมี เอ พี อาร์ บอกด้วยว่าผลตอบแทนต่อปีที่เราสามารถคาดหวังได้จากบอทตัวเนี้ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเค ก็จบกันไปแล้วกับ Martingale Bot ครับ มาต่อกันที่กลยุทธ์ที่ สอง นั่นคือกลยุทธ์ Future Arbitrage ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ทำกำไรจากสิ่งที่เรียกว่า Funding Fee เออ ต้องมาอธิบายคำว่า Funding Fee กันก่อน ตัว Funding Fee เนี่ยมันคือกลไกที่จะทำให้ราคาของสัญญาฟิวเจอร์แบบที่ไม่มีวันหมดอายุ หรือที่เราเรียกกันว่า perpetual contract เนี่ยมันเข้าใกล้ราคาตลาดของสินทรัพย์อ้างอิงมากที่สุด สมมุติว่า perpetual contract ของ Bitcoin บน Binance ตอนนี้ใช่ไหมครับ ราคามันสูงกว่าราคาตลาดของ Bitcoin เนี่ย เราจะสามารถตีความได้ว่าคนในตลาดตอนนี้มีความต้องการที่จะเปิด long position มากกว่าเปิด short position อ่ะซึ่งมันก็แปลว่าคนเดาว่าราคาของ Bitcoin จะขึ้นมากกว่าคนเดาว่าราคาของ Bitcoin จะลงแล้วกัน ทำให้พอมีความต้องการในการเปิด long มากกว่า short เนี่ย คนที่เปิด long จะต้องจ่ายสิ่งที่เรียกว่า funding fee ให้กับคนที่เปิด short เพราะนั้นหลักการทำงานของกลยุทธ์ Future Arbitrage เนี่ยคือการที่เราซื้อ Bitcoin ณราคาตลาด แล้วก็ในขณะเดียวกันเราจะเปิด short position ด้วย ให้ทั้งสอง position นี้มัน hedge กันทำให้เราไม่ได้กำไรแล้วก็ไม่ขาดทุนจากที่เราเปิด สอง position นี้ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเพราะว่าเราเปิด short position ไว้ใช่ไหม เราจะได้ funding fee จากคนที่เปิด long position ไปแบบฟรีๆ แทบจะไม่มีความเสี่ยงเลยครับ อ่ะ ซึ่งทาง Pionex เขาก็ไปหาข้อมูลในอดีตมา ปรากฏว่าคนที่เปิด short position เนี่ย โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่จะได้รับ funding fee ในขณะที่คนที่เปิด long position เนี่ยมีโอกาสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่จะได้รับ funding fee ไป อ่ะ พอทุกคนพอที่จะเข้าใจคอนเซปต์กันละ เรามาลองเปิดบอทกันเลยดีกว่าครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้า Pionex เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การที่จะเปิด arbitrage bot เนี่ยให้เพื่อนๆมาที่แท็บ earn แล้วก็กดมาที่ arbitrage ข้างบน อ่ะ กด create bot ได้เลย แล้วก็เขาจะมี สอง โหมดให้เลือก แต่ว่าเราจะมาเริ่มกันที่ moderate mode ก่อนครับ อ่ะ พอเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะมีบอกเลยว่าจากการทำ backtest กลับไป เจ็ด วัน สามสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนี่ย ผลตอบแทนที่เราได้รับต่อปีเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ moderate mode เนี่ยเขาจะกำหนดมาให้เลยด้านล่างนี้ครับ ว่าเหรียญที่เขาจะทำ arbitrage คือเป็นเหรียญ Ethereum เท่านั้น แล้วก็มีบอกด้วยว่า funding fee รอบต่อไปเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้ funding fee รอบต่อไปในอีกกี่ชั่วโมง อ่ะ แล้วก็มากันที่ aggressive mode กันบ้าง อันนี้เป็นโหมดสำหรับใครที่อยากจะเลือกเหรียญในการทำ arbitrage เอง ซึ่งการเลือกเหรียญเนี่ยเราสามารถกดฟิลเตอร์ได้ด้วยว่าจะให้ Pionex เนี่ยมันโชว์ผลตอบแทนย้อนหลัง เจ็ด วัน สามสิบ วัน หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แล้วก็การกดแบบ aggressive เนี่ยเราสามารถใช้ leverage ได้ด้วย เราสามารถให้มันฟิลเตอร์เหรียญที่เราสามารถกด leverage คูณสอง leverage คูณสาม ได้ด้วย อ่ะ อย่างอันเนี้ยเหรียญ อาร์ ที เอ เป็นเหรียญที่ได้รับ เอ พี อาร์ มากที่สุดย้อนหลังกลับไป สามสิบ วัน ก็กดเลือกเข้าไปเลยครับอ่าแต่จะเห็นได้ว่าเหรียญเนี้ยมีขั้นต่ำในการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ เพราะนั้นไม่เอาครับ ไม่เอา เอาใหม่ ถ้าเพื่อนๆเลือกเหรียญอื่นที่ไม่ใช่ Ethereum เนี่ย อย่าง Bitcoin อย่างเงี้ย ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ สามร้อย ดอลลาร์ เพราะนั้นผมแนะนำใครที่อยากจะทดลองด้วยจำนวนเงินน้อยๆก่อนก็ให้เลือก moderate mode ไปนั่นแหละครับ ใส่เงินเข้าไปเลย เงินลงทุนขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที create ได้เลย หลังจากนั้นเราก็รอมันเปิด position สักครู่นะครับ อ่าโอเค แล้วตอนนี้ผมก็เปิดบอทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะใส่เงินลงทุนเข้าไปเพิ่ม หรือว่าถอนเงินลงทุนออกมาจาก position ที่เราเปิดไว้ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนกดมาที่จุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะ เพิ่มเงินลงทุนเข้าไป หรือว่าจะถอนออกมาก็ได้เหมือนกันครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปตรง detail เพื่อที่จะดูว่าเราได้ผลตอบแทนมาเท่าไหร่แล้ว แล้วเรายังสามารถกดมาที่พารามิเตอร์แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกรับผลตอบแทนเป็นเหรียญ อี ที เอช ได้ด้วย คือถ้าเลือกเป็น Auto Settlement เนี่ย มันจะขาย อี ที เอช ที่เราได้จากค่าธรรมเนียมมาเป็น ยู เอส ดี ที ให้เรา แต่ว่าเราสามารถเลือกที่จะเก็บเป็น อี ที เอช ได้เหมือนกันครับ อ่ะโอเค ผมก็จะเอาไว้แบบเดิม ละกัน อ่ะทีนี้จะขอพูดถึงตัว Customer Support ของทาง Pionex กันบ้างนะครับ ช่องทางที่เราสามารถติดต่อสื่อสารเป็นภาษาไทยได้จะมีอยู่ สอง ช่องทาง นั่นก็คือตัวกลุ่ม Facebook ของ Pionex ที่เป็น Community ของคนไทย ถ้าใครมีปัญหาอยากจะถามหรือว่ามีไอเดียอยากจะแชร์ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันใน กลุ่ม Facebook นั้นได้ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาจริงๆ อยากจะติดต่อทางทีมงานของ Pionex เนี่ย ก็สามารถที่จะทัก inbox เข้าไปในเพจ Facebook ของ Pionex Thailand ได้เหมือนกันครับ Pionex เขาก็จะมี Support ผ่านทางช่องทางอื่นๆด้วยอย่างเช่น Discord Telegram หรือว่า Live Chat พวกนี้ แต่ว่าอันนั้นเราจะต้องติดต่อสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะสมัครเปิดบอร์ดกับทาง Pionex เนี่ย สามารถสมัครผ่านลิงก์ของผมได้ ผมจะแปะเอาไว้ใน description นะครับอ่ะแล้วก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนใดๆนะครับสำหรับวันนี้ New World Finance ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ